มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำโดนัทแบบที่เราเคยทานกันสมัยเด็กนะ เนื้อจะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ใช้ยีสต์นะ แล้วก็หมักแป้งไม่นานเนาะ จะได้เนื้อโดนัทแบบนี้นะ อร่อยนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่านะ ใส่น้ำตาลจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่เนาะใส่ไข่ไก่เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูใส่ลงไปกันเวลาเราทอดอ่ะจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่นมจืดลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแบบนี้แม่โอจะใส่เกลือลงไป แล้วทีนี้เราจะตีทีนี้ตีให้น้ำตาลละลายเลยนะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยนำแป้งมาค่ะ อันนี้เป็นแป้งสาลีนะแม่โอใช้เป็นตราว่าวนะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งห่อเลยนะคะเผื่อใครจะไปทำขายจะได้คำนวณง่ายๆเนาะร่อนใส่ในชามไปเลย พอร่อนเสร็จแม่โอจะใส่ผงฟูลงไปค่ะอ่ะพอใส่ผงฟูเสร็จเรียบร้อยตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเนยจืดเนาะอ่ะอันนี้เป็นเนยจืดนะแม่โอแค่ใส่ในกล่องมาการีนเฉยๆเนาะไม่มีที่เก็บอ่ะทีนี้เราก็จะ นวดหรือตีส่วนผสมตีแป้งตีไปเลยค่ะ ใช้เวลาตีค่อนข้างนานนิดนึงเหมือนที่เหมือน เราวอร์มแป้งนะ และทีนี้พอได้แบบนี้พักแป้งไว้เลยหนึ่งชั่วโมงนะ พอได้หนึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อย เราก็มาคนไล่ฟองอากาศหน่อยนะคะอ่าคนคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟองอากาศเขาหาย พอได้ที่แล้วเราตักใส่พิมพ์หยอดเลยค่ะ พิมพ์อันนี้เดี๋ยวแม่โอแปะ อ่าลิงก์ร้านไว้ในแอปแดงนะ เพราะในแอปนี้มันแปะไม่ได้ อ่ะโอเค ก็ใส่ที่หยอดลงไปนะ ใส่ลงไปในที่หยอดนะ ใส่เยอะหน่อยนะ จะได้หยอดง่าย ตั้งน้ำมันด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จนร้อน ไฟอ่อนๆจนร้อนนะ แล้วทีนี้เราก็หยอดส่วนผสมลงไปเนาะ จริงๆก็ ถ้าเกิดใครมีกระทะใหญ่อะก็จะ ง่ายนะ ทอดได้ทีละเยอะ อันนี้เป็นกระทะน้อยนะ ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นเนย เนยแบบทอดโดนัทก็ได้นะ อันนั้นจะได้กลิ่นหอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทอดไปเกือบๆสักสองนาทีอะค่ะ พอเขาลอยตัวขึ้นมาพลิกด้านนะคะ พลิกแค่หนึ่งครั้งก็พอไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมานะ ถ้าเกิดกลับไปกลับมานะโดนัทเราจะอมน้ำมันเนาะอ่ะพอทอดไปอ่าเสร็จเรียบร้อยได้สีตามที่ต้องการแบบนี้แล้วตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นพัก บนตะแกรงแบบนี้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะนี่เห็นไหมอ่ะแล้วทีนี้พอ เราจะคลุกน้ำตาล เอาน้ำตาลใส่ในกระมังแบบนี้เนาะคลุกเลยค่ะ คลุกตอนโดนัทอุ่นๆนะน้ำตาลจะได้ติดดีเนาะ นะคลุกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนหมดนะคะ แล้วทีนี้วิธีการเก็บรักษาก็ใส่ถุงมัดปากไว้หรือว่าใส่โหลหรือใส่อะไรไว้เนาะอ่ะก็จะได้โดนัทเก็บไว้ทานอร่อยอร่อยแล้วยิ่งไว้ข้ามวันเนี่ยนะ อร่อยมากนุ่มชุ่มฉ่ำสุดๆเลยนะคะ